เอาหมดแล้ว
<laughs> ป้าป้าเมามีมักนาวใหญ่
สิรีดอีกแล้วบ่พี่
เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งความตื่นเต้นของป้าเมา
สิรีดอีกแล้วบ่
บ่รีดก็ได้รีดก็ได้
<laughs> เงินก็ต้องรีดว่าเดี๋ยวนี้
เงินก็รีดได้พี่น้องเลยมันหยอ
อืม มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สาวลาวก็ได้รับหน้าที่จากอ้ายจากอเมริกาเนาะ คือเพิ่นส่งเงินมาช่วยเหลือคนทุกข์ยาก แล้วก็ให้สาวลาวไปมอบให้ป้าเม้าเนาะ เพื่อว่าป้าเม้าสิไปช่วยเหลือคนทุกข์ยากเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นไผนั่นเดี๋ยวพี่น้องรอชมรอติดตามกับป้าเม้าได้เลยเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้สาวลาวก็คือสิไปเอาเงินก่อนเนาะ จาก รอถ่ากับแม่น้องวิแล้วก็น้องวิแล้วก็น้องปูสบายดี บ่ว่าเฮาได้รับมอบหมายภารกิจเนาะให้เฮ็ดแทนอ้ายเพิ่นจากสหรัฐอเมริกาเฮาก็ได้ขึ้นมาในตัวเมืองแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็เดี๋ยวเฮาลงไปพุ่นแหล้วเฮาจังสิทำภารกิจเพราะว่าตอนนี้เฮาก็ยังรอรอก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวลาวยังทันได้ลงไปเฮาต้องเข้าธนาคารก่อน เดี๋ยวไปเลาะตลาดก่อนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็สบายดีรอบสองเฮาก็สิไปเฮือนป้าเม้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิไปกับแม่น้องวิเนาะสาวหลุดจะนากับพาเอาเมื่อพี่น้องเอ้ยผู้สาวหลุดจะนาสาวหลุดจะนาสบายดีนะ สาวหลุดจะนากับพาเอาเมื่อพาเมื่อเฮาสิไปทางไหน
ไปย่างได้ไหม
เฮาเฮาสิไปทางนี้เฮาสิไปน้ำก้นสาวหลุดจะนานี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาสิไปน้ำก้นสาวหลุดจะนาเพราะว่าเฮามีธุระกับป้าเม้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมีหยังไปเซอร์ไพรส์ป้าเม้าก็รอชมรอติดตามเนาะเพราะว่าเฮามีอีหยังเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ป้าเม้าอาจสิยังบ่ฮู้ว่าเฮามีหยังไปเซอร์ไพรส์เนาะแม่นบ่แม่น้องวิ
แม่นจักสิพ่อแล้วหรือบ่
จักสิพ้อแล้วหรือบ่
จะว่าเรามาหนึ่งขาวกันซะแพงเหรอจ๊ะ
จากก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องทางเฮาสิไปตามล่าหาป้าเม้าเพื่อเพราะว่าเฮามีของไปเซอร์ไพรส์เพิ่นหั้นนะสิเป็นหยังรอชมรอติดตามได้เลยเนาะพี่น้อง ตอนตอนนี้เฮาก็ไปแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮามา มาแล้ว ก็มี ป้าเมาอยู่อยู่บ่ มื้อนี้เฮามาบุกเฮือนป้าเมาเนาะ เฮือนป้าเมานี่สวยพี่น้องเอ้ย เอองามเนาะ ของผู้เลอของบ้านใด สั่งว่าเจ้าเจ้าน่ะเป็นผู้ช่วยบ่ พื้นเท่าใด พื้นเท่าใดผู้ช่วยนี่ <laughs> จังว่าเลย ให้เป็นพิเศษ เราบ่ให้เป็นพื้น ออกมาคู่มือได้นี่เนาะ
มันมีแล้วก็เห็ด
บ้านนี้เฮากับมาหาป้าเมาเนาะ
ให้ตัวได้ก็แม่นเอา
อ๋อเฮือนสร้างนี่เป็น
บ่ให้
เอาง่ายมาบัดนี้ง่าย
อย่างนี้นี่เอง
บ่ให้ก็แม่นแล้ว
โต ง่ายโตมาอยู่ทางไหน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าเมา ป้าเมายิบเสือผู้เลอ
ยิบเสือลูกค้าบ้านนั่นนะ
อันนี้เคี้ยวแห้งเนาะแบบนี้เนาะ
น้องห้อยปาง
เออ
เคี้ยวแบบนี้ก็งามอยู่
งานด่วนงานด่วนแห้งจะตันลาย
เคี้ยว
เดียวนี่แหละ
ได้ได้จักพื้นแหละได้จักโต้แหละจังหวะงานด่วนนะ
มันบ่ได้ <laughs> หากะสิแล้วตัวที่หนึ่ง
<laughs>
กับสินค่ะ
เออ เออ
มันซ่าตัดเสือ
สีมะวี
เฮาเฮานึกว่าเจ้าไป ถ่ายคลิปเฮือนเสียบอย
บ่งาน
บัดแล้วบัดเฮ็ดงานกรุ๊บเลย
เป็นเลยสีอะไรอะไร
ให้กลับไป
เดี๋ยว
อืม
ให้กลับไปซอย
อืม เพราะว่าเพิ่นกำลัง
คันเฮาคันเฮาบ่มีงานด่วนเฮาก็ไปคือกันนั่นแหละ
อ่า
อันนี้ผัดด่วนเขาสิใส่มื้ออื่นเช้านี่
อ๋อ
เสือสามโตสิบ่ได้นอนพวกิ
งานเขาส ใส่งานดองว่าจักนี่
แม่น
นั่น
บ่ได้นอนบ่ได้นอนดอก
เพราะว่าเพราะว่าเดือนสี่ก็มานี่
คืนนี้บ่ได้นอนดอกสิเฮ็ดงาน
อืม
แล้วแม่ยิบเป็นสิมาหลับจบ
เออ
เราเป็นลูกมือ
เฮาเฮามียินแนวมาเซอร์ไพรส์ป้าเมาป้าเมาอาจสิบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
มีอิหยังเนาะ
มี เอฟ ซี จากเมกา
เนี่ยนะบ่
<laughs> มา มีแนวมาเซอร์ไพรส์ให้ป้าเมาตื่นเต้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 น
จ่อแล้วบ่พี่ คือสิโชคดีแท้บัดนี้
มาก็โชคดีตัวพี่ เขามีแนวมาเซอร์ไพรส์ก่อนวันวาเลนไทน์เนาะ <laughs> เออก็แบบหันตัวเนาะ
แน่นะบ่ อ่ะ ไอ้ไอ้สาวลาวเพิ่นเว้ากันเนาะพี่น้องป้าเมากำลังบุกอยู่
<laughs> เดี๋ยวเขาสิให้เปลี่ยนแม่น้องหวีเป็นตากล้อง
เดี๋ยวอยากให้แล้วตัวนี้
หรือว่าสาวรจนาเนาะสิเป็นตากล้องให้เฮา
ดิฉันว่าเป็นอยู่ว่า
ข้ามอยู่บ่
แม่นั่งอีกบ่
<laughs> ให้แม่น้องหวีเป็นตากล้อง
ข้ามอยู่บ่ ก็ก็มานี่อยากเอางานให้ผู้นั้นเฮ็ดมันสิข้าม
บ่ <coughs> เอาเอากันซะ
ยังยังอีกจักหน่อยเนาะ
จังหน่อยจังหน่อยพี่น้องอดใจอดใจ
ยังอีกแขนหนึ่ง พี่น้องยังอีกแขนหนึ่งอดกันเด้อ
ยังแขนหนึ่ง รอ รอรอรุ่นน้ำปลาเมาเนาะพี่น้องปลาเมาสิได้ยังเป็นของเซอร์ไพรส์เนาะ
ใส่มาล่างมาล่างนี่
ฮะ
แม่นสิให้เพิ่นเอาไปซอย
อ๋อ
เนี่ยเบิ่งอีกแล้วอยู่ตังค์
จังได้กะคำเด้คำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อ๋อโดย เลยสาวลาวมาลิงป้าเมานี่ ป้าเมาตื่นเต้นนี่อยากเห็น
ตื่นเต้นแห้งจัง
ของมาสไฟนี่ของสาวลาวสิมาสไฟป้าเมานี่คืออีหยังป้าเมาก็ตื่นเต้นยิบ
ตื่นเต้นทารุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ยิบก็จนยิบพิษยิบถูก
หัวใจมันหล่นเต้นตุบตุบตุบอยู่จนมาเฮ็ดพิษโอ้ยสาวลาวนี่เจ้าแหละ ว่าสินั่งเรียบเรียบร้อยอยู่กระบอ มาหาเว้าอยู่ โอ้ย
ว้าย
ว่าไปอยากพูดอยากเห็นนี่
มัน
เออเว้าให้คอยหัวใจเต้นตุบตุบเบิ่งดูพี่น้องใส่แขนเสือจนบ่ตรงนี่
ป้าป้าเมาก็ แบบว่าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยว่ามีของสิมาเซอร์ไพรส์ผัดว่าหัวใจเต้นกระตุบๆเลย
โอ้แหละ
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆมึงเรียกแท่นดีสิแล้วยังให้ได้แก้งานอีกวะ
แม่นดูนี่ สาวลาวนี่เจ้านี่บทเรียบร้อยนางเซยอยู่กว่า
อ่าผมเอามาให้ก็ตื่นเต้นคือกันเนาะเอ้ย
แนวหน้าบ่ โอ้ยพ่อๆกันสนะ
เพราะว่าผู้เอามาให้ก็ตื่นเต้นคือกันได้
พ่อๆกันมันจึงพ่อหัวดมานั่งท่า
หาเบิ่งสิเดี๋ยวเดียวนี้บ่เห็น
เพราะว่า มา
ผู้นั่นก็บ่ได้นั่งได้ย่างหวนอยู่
หาซองเบิ่งสิเห็นเห็นเห็นแต่ทงเลยบ่เห็นสิ
หาสิลูกสาวฮะ
เพิ่น
กินอีนางอยู่พุ่นผู้เดชอยู่ตู้
มา
ตู้อยู่ตู้
เออตัวใดตัวใดแล้วหรือเพิ่นเก็บไว้ครั้ง
แม่น ตัวได้แล้วก็เข้าตู้ได้
ใครได้หรอ
เออ สาเนี่ยบ่
แม่นซ่าแน่
เอาใจเย็นๆป้าเมา เดี๋ยวข่อยสิบ่ว่าบ่จ้าดอกบาทนี้คันซั่น
ไปสิรอได้ไหม
สิเออข่อยสิเลาะเบิ่งก่อน ให้ป้าเมาสงบเสงี่ยม
แม่น
ก่อนเพราะว่า
อันนี้ก็จังแม่ย่าง
เพราะว่าเฮา อันนั้นปลุกการตื่นเต้นป้าเมาหลายแบบว่าให้ป้าเมาตื่นเต้นไปนำเฮาเพราะว่าเฮาก็ตื่นเต้นคือกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็
สาวรถจะหน้าหูจักอยู่บ่เป็นหยัง
โอ้ยอยากหูได้จังหวะนั้นมา
อืม ยังว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ยังว่า
อยากหูได้
เอาเอาเอาให้ป้าเมายิบก่อนเนาะพี่น้อง
เล่าเป็นไอ้ลายนี่ค่อยได้น้ำยาล้างสารพิษ
โอ้เป็นตาอย่าคอเมื่อเป็นกวดเถอะเนาะพี่น้อง
เมื่อนะบ่อยากกินใช่ไหม โอ้ยของดีก็แบ่งกันกินเลยเนาะ
แม่นบ่
โอ้ยของดีพี่หน่อยได้
ของละละเด้อ
เพราะว่าไอ้
ผู้บ่ไออันเด้
ไอ้แท้ๆอุ้ย
ผู้บ่ไอให้กินอยู่บ่นี่
โอ้ ย
กินน้ำกัน
มานี่ผู้บ่ไอ้แม่น้องวิย่านบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อยากซิมสิ
เอาขอบใจหลายๆเฮ้ยโตก็อยากชิมเลย
คิดว่าน้ำเขียว คิดว่าน้ำเขียว
มามาขอกินน้ำเรา
กินนะแม่ ซิมได้
มาขอกินน้ำเราเลย
ซิมได้บ่แม่นกิน
กินนะแม่
อืมหอม
หอมแสบเด้อ
เนาะหอมอีหลี
เพื่อที่ได้พี่น้องเอ้ยทำงานมือหนึ่งก็ได้ขวดหนึ่งนี่
ได้กิน กินอยู่สองคนโฆษณาสองคน
อืม
กินอยู่สองคนโฆษณาสองคน
กินไปหาบ้าน
บ่แม่น
เขาละชอบปาก
ต้องได้กินพี่น้องต้องได้
แม่น้องวีก็ต้องได้กินนำ
มามาทำกันต้องได้กินกันเด็ก
คอรอฟิว เป็นแนวได้แม่น้องวี
มันหอมดีเด้อสิบอกให้เด้อ
หอมหอมเนาะ
มันก็มีกลิ่นหอม
กินแล้วติดใจ
มันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติเอาแล้ว
<laughs> ป้าป้าเมามีมักนาวใหญ่
ซีรีส์อีกแล้วบ่พี่
เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งความตื่นเต้นของป้าเมา
ซีรีส์อีกแล้วบ่
บรีดก็ได้รีดก็ได้
<laughs> เงินก็ต้องรีดว่ะเดี๋ยวนี้
เงินกะรีดได้พี่น้องเลยมันหยอ
อืม
ได้ยังมา อาบ่มา
โอ้ยไอก่อนพี่น้องเอ้ย
อาบ่มาเบิ่งน้ำกันบ่อีหยัง
มาเฮ้ย
มานี่นี่
มานะแม่มาลุ้นนะแม่
เออ
ไปตาอันนั้นแหละ
มานี่นี่เขาจกออก
ฟ้าทิมปึ่งเลย
สบายดีพี่น้องว่าทุกคน
พูดอ้านางต่างพูดจะกี่สัง
มามามา
แต่ว่าบ่มา
เป็นหยังเด้เนาะบ้าน
แชทมาทางนั้นแชทมาทางนี้อยู่
นายจุมเจ้าเด้
สิโจกกับบ่โจกเนาะเนาะพี่น้อง
เอ้ยรอลุ้นรอลุ้น
แอมแอม
รอรุ่นรอรุ่น
พี่นางเอาเขาหายใจอีหยัง
ไผสิจากเนาะ
ขนูจักก็เสียงไม้เบิ่งเด้อ
เนาะ
อันนั้นมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องคือ เอฟ ซี เพิ่นโอ้ยติดตามป้าเมาเพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นว่าโอ้ยถือฟ้าตาเพิ่นนะ
ขอบคุณอะไรเด้อ จักแม่นหยังขอบคุณขอบ
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
แล้ว
คุณดีใจแฮง
เพิ่น เพิ่นให้ป้าเมาน่ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดป้าเมาน่ะเป็นตัวแทนที่ช่วยเหลือคนทุกข์ยากเนาะ
เพิ่นเชียวยังน้ำใหม่ข่อยนะ
เพิ่นก็เลยมอบสิ่งนี้ให้ป้าเมาให้ช่วยเหลือคนทุกข์ยากเนาะพี่น้อง
โอ้ ก็ได้ว่าเชียวมาให้ข่อย
โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ
ก็ได้ว่าเชี้ยวมาให้ข่อยไปเอามาให้อันผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะ
ย เออกระเทือ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
เทือเราเอาให้เจ้านำเดกับไผสิหูจักกับห้องมอบให้เจ้า
อืมแน่นั่น
นี
ขอบพ่ระคุณหลายๆเด้อ
พี่น้อง นี่เงินเป็นล้านล้านล้านเลยนะคุณพี่
ปาโทษพอได้เฮ้ย
ป้า ที่
นะเดี๋ยวได้เฮ้ยอยู่
เบิ่งเบิ่ง
อะไร
ตื่นเต้นพี่น้อง
ล้าน
ขออนุญาตว่าแบบบ้านๆมันตื่นเต้นพอได้เฮ้ย
นี่
ก็มาเบิ่งเลยนี่เลย
ป้าเมา
นี่เปล่า
ล้านเท่าไดป้า
โอ้ยข่อยข่อยไหลจังได้นี่
ล้าน
ป้าก็เด้อ
ล้านแปดแสน
หน่วยหัวหน่วยหัวชิปหัว
เจ็ดสิบ
ป้าหนึ่ง
ร้อยหัว
สองพัน
ล้านแปดแสนเจ็ดสิบสองพันพี่น้อง
แสน โอ้
หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดสิบสองพัน
นี่สาวลาวมามอบเงินให้ป้าเมาเพื่อเป็นตัวแทนความดีเนาะเดี๋ยว
ขอบมกขอบใจละลายเด้อ
เพื่อเพิ่นเป็นการกุศล
จับแน่ได้เฮ้ยตื่นเต้นเด้
เอาอีก
โอ้ย
คน
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
คนผู้เอามาให้คนผู้เอาให้ก็ตื่นเต้นคือกันในพี่น้อง
ตื่นเต้นเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นสิเป็นตัวแทนเนาะ
แต่ผู้เบิ่งนี่ก็ยังตื่นเต้นแหละเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นน้ำป้าเมาบ่
อ๋อปลาเมาปลาเมาได้ตะได้จับเงินล้าน
ใจละลายเด้อชาวลาวที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ
จับเงินล้านได้พี่น้องจับเลยเฮ้ยจับน้ำกันบ่ได้เนาะ
เก่งค่ะ
โอ้ย
มันบอกว่าจับเงินล้านได้ก็อยากจับ
ว่าวเงินเนาะพี่น้อง ว่าวเงินเนี่ยไผกะจีบ่อยากจับอ่ะมอบให้ป้าเมาเลยเนาะพี่น้องถ่ายรูปได้หรือบ่แม่น้องวิ
เออ
ถ่ายอยู่
นี่ก็คือ
นับให้แน่
นับนับนับ
เลขาเลขานับ
ไป
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ขันหน่อยพันธิวะผู้เอามาอักได้เนาะพี่น้องต้องนับ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งน้ำ
หนึ่ง
เออเจ้าเจ้าต้องนับเป็นแหลบเจ้าต้องนับเป็นแหลบเนี่ยเอ
น้ำล้างสารพิษกันเด้อ
ว้า
อเนี่ยอืม
เลเลขาก็ได้
นับเทื่อละแล้ว
ยังบอก
บ่จักแนวหนับซ้ำพี่น้องไอ้ตื่นเต้น
สาม
นะเลขาก็ตื่นเต้นสั่นเล่นๆเล่นๆ
สี่ ห้า
เคยเห็นเงินล้าน
หก
เออ
เจ็ด แปด
เก้า
เก้าสิบ
เออหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านพัดไว้
อันหนึ่ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นน้ำปลาเมาได้พี่น้องเลย
เลขาป้าเมา
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เมตตาผ
เดี๋ยวว่า เฮา เฮาเฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิ
ู้ทุกข์ผู้ยากเนาะ
มีโอกาสเอามามอบให้ป้าเมาเพื่อให้ซอยเหลือคนยากจนเนาะพี่เนาะ
แม่น ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่เพิ่นไว้วางใจป้าเมาแล้วก็ ให้สาวลาวเป็นสะพานบุญให้เนาะ ขอขอบใจหลายๆเด้อสาวลาว
อ้าวขอขอบพระคุณหลายๆ
ขอให้รุ่งให้เรื่องขอให้รวยรวยทุกคน
สาธุ
สาธุ
ไม่ทั้งนี้รวยก็อยากรวย
สาธุรัวรัวรัวอ่า
ทั้งนี้ก็อยากรวย
นี่มันปฏิเสธ
ทั้งนี้ก็อยากรวย
เจ็ด
บ่ปฏิเสธเลยทางนี้หนบเอาทันทีพี่น้องอยากรวย
แปด
อยากรวยแฮง
แปด แปดแสน
แปดแสน
ห้าสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสองพัน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสองพัน
ครบเนาะ
ถูกต้อง
เรียบร้อย
ครบถ้วนพี่น้องเอ้ยดีใจหลายเนาะ
มาก็ได้กินคอโรฟริวพี่น้องเอ้ย
ร่างสารผิดอย่างนี้เมื่อวะนี่
บาทนี้แล้วสาวลาวสิงามบาทนี้ บ่เคยพ่อจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ปานเขาสิล้างให้งาม
ล้างสารพิษ
เขาล้างสารพิษในร่างกาย
โอ้ไอ
บ่ได้ล้างความขี้ร้าย
กินเนี่ยเด้อค่ะเอ็มปีน่ะกินเนี่ยเด้อ
เฮาเฮาหูลูกแต่ไข่มากเลยไอ้
หามึง
รัวรัว
เขาบ่ได้ล้างความขี้ไล่ ยังบอกป้าเมายังขี้ไล่คือกัน
โอ้ยกระจักกะงามเบิดทุกคนเขาสิกินเบิดแล้ว
เขาล้างสารพิษ
เอาเฮาคือเนาะพี่น้องก็นึกว่าล้างความงามเลยล้างความขี้ละ
ล่างสารพิษ
หามึงมึงแม่นี่
อะนะ
แต่เราก็งาม
หามึงยังสิได้คือเก่า
เพราะว่าเฮาก็คือว่า
ว่าไปบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่หัวม่วนเนาะ
แมน
สาวลาวเพิ่นกับผู้งามอยู่ดอก ป้าเมาติ
งามงามจะงามเนี่ยได้
งามนะ ป้าเมาก็บ่ได้ขี้ร้ายป้าเมาก็งามคือกัน
แมนป้าเมาก็บ่ได้ขี้หลายเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าบ่เป็นหยังดอกสำนี่กระดับ
ขอบใจเด้อย่องกัน
อ่าก็
มีกำลังใจขึ้นมา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
จักหน่อย
หลายๆขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องจากสหรัฐอเมริกาที่เพิ่นฝากเงินมา
แม่น
ร่ำรวย
ให้
ผู้หญิงหรือ
ป้า
ร่ำรวย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อุ้ยขอขอบคุณหลายๆเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
ผู้ชายเดี๋ยวเพิ่นสิ พังเพิ่นเว้านี่สงสัยเพิ่นสิโทรมาน้ำหลัง
เพิ่นมา
เออ
โอ
รอห้ลับเด้อ
โหแนวนั้นบ่ สิทาหับดอกสัตว์
เพราะว่าเพิ่นสิรอสไฟอีกอีกเถื่อเนาะพี่น้องเพราะว่า
นั่นบ่
แม่นแม่นเพราะว่าเพิ่นสิ
โอ้ขอบคุณล่วงหน้าเด้อสนะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อขอหลายๆเนี่ยเด้อค่ะ
ขอให้ตัวเองนำ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะอายุ
<laughs>
ขอ
มั่นขวัญยืนขอให้รุ่งให้เรื่องให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
อย่า อย่าฝากมาให้แต่ ป้าเมาทำบุญฝากมาให้ป้าเมาน้ำแต่ว่า
ก็แม่นนั่นแหละเนาะ
เออก็แม่นอะไรเนาะ
ห่วยเฮาเฮาก็อยากได้คือกันห้องเฮาก็บ่เคยได้สาวลาวก็อยากได้คือกันเนาะ
น่าน่าเห็นบ่ตั้งแม่ผู้นี้แจ้งนะ
อ่า ได้บ่เฮ้ยก็อยากได้อยู่บ่
เบิ่ง
เบิ่งกินเบิ่งก่อน
ป้าเมาก็ได้แต่ก็แบ่งมาทางนี้น้ำแน่เนาะ
ไว้ก็คือกินไปแล้ว
ห่วยก็แซ่บใจ
อ้าวผู้ช่วยผู้ช่วยก็กินพี่น้องเอ้ย
ผู้ช่วยก็ยังบ่ทันละสารผิดพี่น้อง
บ่เลว
อยู่นำ
บ่เร็ว
มีแต่ยิบกับยิบเพิ่นบ่ได้ให้กินจักเทื่อฮักก็สิได้กิน
กันเบิดมือ เฮ้ยเฮ้ยตัวล่างแหละ
ล้างเรียบร้อย
เออ
แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้เพิ่นกินได้
บ่บอกบ่แบก
บ่บ่บ่แม่ กับแบ่งอยู่ไง
ปลาเมาอัก ปลาเมาอักละ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ทางนี้นะ
หาบขู่มาแล้วเด้อบ่ละหาบ
เจ้ารจนาในสิเป็นกำลังใจให้อยู่พี่แล้วของเพื่อน
หาบขู่มาแล้วเด้อสิได้อันสิได้หิวน้ำผสมปูน
อยู่น้ำผสมบูรณ์
เออ
กันเว่าหากูเฮาคือบ่มีเนาะเว้าพื้นหากูพี่น้องเอ้ย
มันบ่มันบ่สมัยเลยดิ
กูมือ กูมือนี่มีแต่
ป้าเมามีพี่น้องป้าเมามีป้าเมาสิให้ชาวลาวยืมไปหา
เดี๋ยวให้ป้าเมาเดี๋ยวให้ป้าเมาเป็นผู้ถือ
สาธิตให้เบิ่ง สาธิตให้เบิ่งก่อน
บ่ให้ป้าเมาถือไปก็ได้เฮ้ย
บ่ช้าบ่ช้าและล้างหักเลยล้างหักนี่สิมาให้ชาวลาว
ลังลังฮักย้อนหาบน้ำบ่
อาบน้ำบ่พี่เจ้า
เอออาบน้ำแม่น
แม่นบ่
จักปีน่ะตอนน่ะ
หอยหาปีเฮ้ย
อายุห้าปี
หาปีหามน้ำ
อาบน้ำคู่ใหญ่บ่พี่
ใหญ่ฮะและเอาขอนขู่หาบ่ใหญ่
บ่ได้เป็นมาแต่เกิดหรอก
บ่เลว <coughs> ขู่เบอร์สิบหกหาขู่เล็กน้ำหนัก
แล้วบาดนี้เลยหาไปแล้วลังละฮัก
อืม
หาไปมันก็โกงมันโกงมันโกงบ่แม่นมันหักมันโกง
ไปหาหมอบ่พี่ เออ
กระดูกโก้
มันดุ้งออกดุ้งออก
เจ็บอยู่
อืมบ่ได้เจ็บซื่อ
ตอนน่ะบ่เจ็บบ่
อ๋อว่าวอะไรกระดูกอ่อนเนาะพี่ตอนนั้นเนาะ
ๆเออ กระดูกอ่อน
ตอนน่ะกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนแล้วบาดนี้
โคตร
ลองหับไล่มันโคตรบาดนี้มันโก่งเนาะ
ถ้าแม่น ถ้าแม่นว่าบ่เป็นนั่นนั่นเจ้าสิใหญ่กว่านี้เพียงละ
มันก็สิสูงกว่านี้อยู่กว่า
สิสูงอะไรนี่เนาะ
เออ
สิสูงเลยนี่
หรือเจ้าละน้อยนะ
มันมันโก่งลงเด้เนาะ
แม่นมันยืดบ่ได้นี่
เพราะว่า เพอคนเฮือนเจ้าใหญ่บ่คุคนเนาะ มีแต่เจ้าน้อย
โดยเฉพาะเวยดำ
<laughs> เออแต่น้อยก็เป็นตาแพงเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องพี่น้องว่าวร้ายหลายๆเนาะเพราะว่า
จักแม่น้องวินี่ว่า
เออ
ว่าร้ายหลายๆเดี๋ยวเฮา
ช่างเด้
<laughs> น้อย
ทำ ทำ
ช่าง
เออ
มาพบพ่อป้าเมา
แม่น้องวิเด้ แห่งกะเตี้ยกันน้อยแห่งมาตอกยับ
บ่หักน้อยน้อยเป็นตาแพงได้เจ้านะ
ช่างคน
ใส่อิหยังก็งามน้อยก็ได้บ่แม่นว่าสิขี้ร้ายได้
เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเป็นว่าพบพ่อกันคลิปหนาเนาะพี่น้องคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพร้อมด้วยป้าเมาและก็สาวรจนา
เออ
โดย
เนาะแล้วก็แม่น้องวิเนาะพี่น้องบัดมือหาคำเนาะป้าเมา
โดย
หาคำตอนเศร้าๆฮะจังมาพบมาพ่อกับป้าเมาอีกพี่น้องเอาคลิปนี้เฮาขอจบเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย
แม่น เนาะสบายดี
ไปตื่นเต้นป้าเมากับเม่นมาในเด้อพี่น้องตื่นเต้นน้ำป้าเมากัน